ครับท่านใดสนใจหลิ่วตันนะครับเสียงกลางไปใหญ่นะครับ นกอายุกงปีครึ่งนะครับ เป็นหลิ่วตัน บัวเต้มนะครับแต้มทั้งบัวแต้มทั้งปลายหางนะครับ นี่เสียงกลางไปใหญ่ครับ มาใหม่ครับท่านใดกำลังมองหาหลิ่วตันนะครับนกฝึกต่อนะครับ ตัวนี้เลยครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับ ห้ามต่อนะครับ พันเก้า นี่นะครับตันตึ๊บครับ เสียงกลางไปใหญ่นะครับ อืม ตันตึ๊บตันตึ๊บนะครับ นกปีครึ่ง หลิ่วตันบัวเต้มนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะครับ ใครโอนไว้ได้ก่อนนะครับ มีตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวพาชมลายใกล้ๆกันนะครับนกเพิ่งมาใหม่ครับอาจจะดิ้นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลงมาให้ชมกันครับ นี่นะครับลายของเจ้าหลิ่วตันบัวเต้มนะครับ อกมีเสี้ยนสอนิดหน่อยนะครับนี่นะครับดูลายครับ ลายดำนะครับลายเหล็กแน่นครับ นี่ตัวใหญ่นะครับ นี่ตัวเต็ม ยกปีกกลัวครับ <laughs> นี่ครับ หลิ่วตันเสียงกลางไปใหญ่นะครับ ป่าลอยนะครับ โดดไปแล้ว เล็บ เล็บนิ้วเล็บ เท้า ครบนะครับนกที่สมบูรณ์นะครับ หาง นะครับบัวเต้มครับใต้บัวก็เป็นบัวเต้มแล้วก็ปลายหางอันเต้มครับ แทบทุกเส้นนะครับแต่มันหักครับ นี่นะครับ อ่าดินดินดินกว่า อ่านี่นะครับ ครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะครับ ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ ขอบคุณครับ